นี้โอ้โหคุณผู้ชมเลยไปช่องเดียวเหลือโอกาสอีก2ช่องยังไงยังไงโอ้โหเหลือไปช่องเดียวอีกแล้วช่องสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ยังไง โอเคสวยๆคุณผู้ชม
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม แต่ถ้าอยากเล่นตามก็ขอให้รวยๆกันนะครับ
เอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ บอย แอนด์เดอะแก๊ง ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็อยู่กับสล็อตมาจองเวย์2นะครับของค่ายสล็อต pg เช่นเคยนะครับสำหรับเกมยอดนิยมเกมยอดฮิตเกมนี้นั่นเองครับสำหรับในวันนี้นะครับผมนะครับก็ จะมาเล่นนะครับในช่วงเวลาที่คุณผู้ชมนะครับมีคุณผู้ชมคนหนึ่งนะครับทักมาบอกว่าช่วงเวลาบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับคือช่วงเวลาที่มีโอกาสนะครับที่จะเข้า ฟรีเกมนะครับบ่อยมากๆนะครับเพราะว่าคุณผู้ชมคนนี้นะครับใช้แล้วก็เข้าฟรีสปินบ่อยมากๆนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองดูด้วยนะครับอ่ะบวกกับผม ดูสูตรนะครับหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับอัตราชนะอยู่ที่ 90% นะครับก็ถือว่าเป็น rate ที่พอเล่นได้นะครับเพราะว่าถ้าเผื่อต่ำกว่า 90% เนี่ยผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับคุณผู้ชมโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า ช่วงเวลานะครับที่คุณผู้ชมแนะนำมานะครับบวกกับสูตร 90% นะครับจะเป็นยังไงนะครับอย่าลืมติดตามรับชมกันให้จบกันด้วยนะครับโอเคคุณผู้ชมตอนนี้เราดูเกมกันดีกว่านะครับ22 บาท 50 ตังค์โอ้โหไม่ไหลด้วยคุณผู้ชมปิดไปที่22 บาท 50 ตังค์เท่านั้นนะครับ อ่ะจังหวะนี้25 บาท Y 1ตัวโอ้โหไม่ไหลคุณผู้ชมมี scatter 1ตัวนะครับ อ่ะลุย15 บาทจังหวะนี้คุณผู้ชมคูณ2ก็ไม่ไหลอีกแล้วนะครับมาบ่อยจริงๆนะครับแต่ว่าเบาไปนิดหนึ่งคุณผู้ชมอ่ะจังหวะนี้15 บาทอีกแล้วคูณ2ก็ยังไม่เข้าเหมือนเดิมคุณผู้ชมอะไรของเขาครับเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเข้าฟรีสปินจริงหรือเปล่านะครับอ่ะจังหวะนี้โอ้โหคุณผู้ชมเลยไปช่องเดียวเหลือโอกาสอีก2ช่องยังไงยังไงโอ้โหเหลือไปช่องเดียวอีกแล้วช่องสุดท้ายแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้ยังไงโอเคสวยๆคุณผู้ชมโอ้โห สองช่องนั้นเลยไปอย่างละช่องนะครับน่าเสียดายมากๆแต่ว่าเราก็ได้10ฟรีสปินวอลนะครับถือว่า ประสบผม เขาเรียกว่าประสบผลสำเร็จนะครับลิ้นพันกันนิดนึงต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับก็ถือว่าเข้าฟรีสปินจริงๆนะครับสำหรับช่วงเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งนะครับโอเคจังหวะนี้วาย2ตัวมาอีก120 บาทคุณผู้ชมโอ้โหคูณ6ไม่เข้านะครับเปลี่ยนไปที่140 บาทเท่านั้นโอเคดูเกมกันต่อคุณผู้ชม จังหวะนี้10 บาท Y 2ตัวคูณ4ไม่ไหลครับโอ้โหอะไรของเขาครับเนี่ยโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวโอกาสอีก6ครั้งจังหวะนี้360 บาท Y 4ตัวมาอีก720 บาทสวยๆคุณผู้ชมคูณ6โอ้โหไม่ไหลด้วยนะครับ โอเคอยู่ครับโอเคอยู่โอเคเป็น big win นะครับคุณผู้ชม big win ไปที่ 1,000 กับอีก80 บาทนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม อ่ะโอเคครับไปหมุนไปแล้วคุณผู้ชมจังหวะนี้เหลือโอกาสอีก5ครั้งนะครับ เหลือ3ครั้งแล้วคุณผู้ชมยังไงเหลือ2ครั้งแล้ว จังหวะนี้100บาทวาย3ตัวคูณ4มาอีก 1,000 บาทโอเคสวยๆคุณผู้ชมคูณ6โอ้โหยังไม่ไหลนะครับแต่ว่าก็เป็น big win ไปนะคุณผู้ชม อ่ะ big win ไปที่ 1,100 บาทถ้วนๆนะครับโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชมไม่ไหลต่อนะครับโอ้โห โอเค ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อนะครับ อ่ะ last free spin ของเราโอ้โหไม่เข้าคุณผู้ชมอ่ะ total win ไปเท่าไหร่ครับ total win ไป 2,300 กับอีก30 บาทนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่า ได้อยู่ครับสวยอยู่ก็ถือว่า ช่วงเวลาที่แนะนำมานะครับเข้า free game หรือว่า free spin ได้จริงนะครับรวมถึงการใช้สูตร 90% ก็ถือว่าโอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับในวันนี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจที่อยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมนะครับที่มีกำไรดีๆแบบนี้นะครับก็สามารถแอดมาได้ที่ @084WGHQQ ได้เลยนะครับใครอยากลองนำเวลาช่วงนี้ไปใช้นะครับสามารถลองนำไปใช้ดูได้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับวันนี้ผมบอย แอนด์เดอะแก๊งก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ